สวัสดียามแลงพี่น้อง มา วันนี้มาเก็บยอดบักตูม มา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  ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต้นสาวเจน Channel คือเก่าพี่น้องมา เก็บผักไปกินกับลาบมื้อแลง รถมาเด้อ เขาต้องขึ้นรถเด้อ อ๋อบอสแก้ว ขึ้นมาแม่ ขึ้นมาเว้ย ฮัลโหลหัวหน้าเผ่าน่ะ โอ้ยครับเว้ย เฮ้ย ยอดวิวมันดี มา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
แล้วมาหาเรียกรถไปยัง
ยอดจะสูงเลย
ไปดีเอาหอมปีไปน้ำ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
สุดได้เท่าไหร่
สุดได้สุดได้อีก
ได้อีกบ่
มาขึ้นมา ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก ยอด
โอ้เดี๋ยวเลยเนี่ย
จอดจอดจอด
พอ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 
ยอดกำลังรัวๆเลยพี่น้อง ตุ่มฝรั่ง โอ้โหว้าวว้าวว้าว โอ้ไปกินกับลาบไปกินกับลาบมาแรง
ยอดมันเยอะแยะเก็บเอา
เอาเจ้าต้องเก็บตัวข่อยต้องทายเนาะโอ้ยเนาะเจ้าก็เลย ยอดรัวพี่น้องเจ้า ยอดกำลังงามครับเนี่ย
มันก็ทายยอดให้เพิ่นเบิ่งตัว
บักตูมฝรั่งบักตูมฝรั่งมากินกับลาบงัวมาแรง แรงซอยจุตับหวานหวาน
โอ้ยน้ำตาบานเขาก็บ่เห็นน้ำตาลเลย
นี่แหละพี่น้อง
ไปใส่อันนั้น
เออ
มือแต่เนื้ออย่างน่ากินดอกอยู่เมืองนอกนะ ผัก
เขาก็เอาตับไปแทนน้ำตาลแล้วเว้ย
ไอ้ยา ได้งามแล้วเถื่อหัวหน้าเผา เอ้ย
ใกล้ทะเล
อยู่ไกลทะเล เขาห่างจากทะเลว่าไกลล่ะ นี่ยอดงามพี่น้อง ยอดงามครับผม
เด็ดไปรุ่นเด็ดไปหลายๆไปกักตุนน้ำ
เก็บ อยู่ ดู นี่
น้ำขาวเสียเท่าออกไปที่
นี่ยอดงามครับผม แบบตุ่มฝรั่ง
ลูกน้องเขา
นี่เก็บไปกินกับลาบครับผม กับลาบงัวมาแรง หลายคักหลายคักเอา หลายหลายหลาย
เป็นอย่างนี้
นี่ยอดงามพี่น้อง ยอดงามหลายเอา
พอแล้วบ่
อุลัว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 โอ้
ยังเด็ดยังปง
ยังเด็ดยังปง
ยังปงยังเด็ด
ยังเด็ดยังไหล บรรยากาศพี่น้อง
ไปเมื่อเช้าเนาะ
เฮ้ยงามหลาย
ตัวเทื่อเดียวไอ้เดียวโอ้ก็ดับไปเลยเนาะดับก็ตีนเลยระบายเอา
เอา งาม นี่แหละหัวหน้าเผ่ายอดวิวขึ้นย่ำเรานี่แหละ ต้องมาถ่ายเอาเรามันเราหลายๆถ่ายเอาเราหลายๆนะ
พอดีเลยลงมา